ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษเปรียบเสมือนนักรบที่กำลังเตรียมตัวสำหรับการผจญภัยครั้งใหญ่ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าจะเข้ามาปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณในหลายด้าน ราวกับว่าจักรวาลกำลังเปิดประตูใหม่ให้คุณก้าวผ่านไปสู่บทใหม่ของชีวิต ช่วงแรกของเดือนนี้ คุณอาจรู้สึกเหมือนนักสำรวจที่กำลังยืนอยู่หน้าแผนที่ขุ่นมัว ทุกอย่างดูไม่ชัดเจนนัก แต่อย่าเพิ่งท้อแท้ เพราะความไม่แน่นอนนี่เองที่จะนำมาซึ่งโอกาสทองที่คุณไม่เคยคาดคิด เหมือนกับนักสำรวจที่หลงทาง แต่กลับไปเจอเหมืองทองที่ไม่มีใครรู้จัก พลังงานภายในตัวคุณในเดือนนี้ เปรียบเสมือนภูเขาไฟที่กำลังเริ่มคุกคะนอง มีความร้อนแรงและพร้อมจะปะทุออกมาเป็นสิ่งสร้างสรรค์ใหม่ๆ ความเป็นผู้นำตามธรรมชาติของราศีเมษจะเด่นชัดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คนรอบข้างจะมองคุณเป็นแสงนำทางในช่วงที่ทุกอย่างดูวุ่นวาย ด้านการงานและอาชีพ ในโลกของการทำงานเดือนนี้ เปรียบเสมือนคุณเป็นนักแสดงหลักที่กำลังจะขึ้นเวทีใหญ่ ไฟสปอตไลท์ทั้งหมดจะส่องมาที่คุณ และนี่คือโอกาสที่จะแสดงให้เห็นว่าคุณมีความสามารถมากแค่ไหน หากคุณเป็นพนักงานประจำ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น เหมือนกับนักปีนเขาที่กำลังจะขึ้นไปสู่ยอดเขาที่สูงกว่าเดิม อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายเข้ามา หรือหัวหน้าอาจจะมอบหมายงานสำคัญให้คุณดูแล ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด อาจจะได้รับมอบหมายให้วางแผนแคมเปญใหญ่สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือหากทำงานด้านขาย อาจจะได้รับเป้าหมายที่สูงขึ้น พร้อมกับโบนัสที่น่าสนใจ สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้เปรียบเสมือนช่วงที่เมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านไว้ เริ่มจะงอกเป็นต้นอ่อน ลูกค้าใหม่ๆ อาจจะเข้ามาติดต่อมากขึ้น หรืออาจจะมีโอกาสขยายธุรกิจไปยังพื้นที่ใหม่ เช่น หากคุณเป็นเจ้าของร้านอาหาร อาจจะมีนักลงทุนเข้ามาเสนอที่จะเปิดสาขาใหม่ หรือหากขายของออนไลน์ อาจจะมีโอกาสเข้าร่วมงานแฟร์ใหญ่ ๆ ที่จะทำให้ธุรกิจเป็นที่รู้จัก แต่อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังอย่าให้ความกระตือรือร้นไปเกินขอบเขต เหมือนนักขับรถแข่งที่ต้องรู้จักเบรกในโค้งที่เหมาะสม การตัดสินใจอย่างรีบๆร้อนๆ อาจจะนำมาซึ่งผลเสียในระยะยาว ให้เวลากับตัวเองในการวิเคราะห์และวางแผนอย่างรอบคอบ ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะทองสำหรับการต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเดือน โบนัส หรือสวัสดิการต่างๆ ไพ่ คำพูดของคุณจะมีน้ำหนักมากกว่าปกติ เหมือนกับนักเจรจาที่ถือไพ่ทำไว้ในมือ ด้านเงินทองและทรัพย์สิน เรื่องเงินทองในเดือนนี้เปรียบเสมือนขุนแม่น้ำที่กำลังไหลเวียนมาสู่คุณจากหลายทิศทาง แต่คุณต้องรู้จักการจัดการกระแสน้ำเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด รายได้หลักของคุณจะมีเสถียรภาพดี เหมือนกับต้นไผ่ที่แกว่งไปแกว่งมาตามลม แต่รากแน่นมาก อาจจะมีเงินพิเศษเข้ามาจากการทำงานล่วงเวลา การขายของที่ไม่ใช้แล้ว หรือการได้รับเงินคืนที่เคยให้ยืมไป เช่น เพื่อนที่เคยขอยืมเงินไปซื้อของใช้ในบ้าน อาจจะมาคืนให้ในช่วงนี้ หรือได้รับเงินคืนจากประกันที่เคยลืมเรียกร้อง สำหรับการลงทุน เดือนนี้เหมาะกับการลงทุนระยะสั้นมากกว่าระยะยาว เหมือนกับนักเซิร์ฟที่เลือกโจมตีคลื่นลูกที่เหมาะสม อย่าเสี่ยงกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป แต่ถ้าเป็นการซื้อทองคำหรือการออมเงินก็เป็นตัวเลือกที่ดี อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินในช่วงกลางเดือน เพราะอาจจะมีความต้องการซื้อของราคาแพงโดยไม่จำเป็น เหมือนกับนักช็อปที่เดินผ่านร้านแล้วเห็นของที่ชอบแล้วอยากได้ทันที ให้หยุดคิดก่อนที่จะจ่ายเงิน แล้วถามตัวเองว่าของนั้นจำเป็นหรือไม่ การวางแผนทางการเงินในเดือนนี้ ควรเน้นไปที่การสร้างเสถียรภาพมากกว่าการเสี่ยงโชค เหมือนกับการสร้างบ้านที่ต้องเริ่มจากฐานรากที่แข็งแรงก่อน หลังจากนั้นค่อยๆสร้างชั้นบนขึ้นไป ปลายเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา เช่น รถยนต์เสีย เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหรือคอนโดเสีย หรือมีงานสังสรรค์ที่ต้องออกเงิน แต่อย่ากังวลมากเกินไป เพราะเงินที่ออกไปจะกลับมาในรูปแบบอื่นอย่างรวดเร็ว ด้านความรักและความสัมพันธ์ ในเรื่องของหัวใจ เดือนนี้เปรียบเสมือนนวนิยายรักที่เต็มไปด้วยความโรแมนติกและความตื่นเต้น มีทั้งฉากหวานใจและบทพิสูจน์ความรัก สำหรับคุณโสด หากคุณยังคงเป็นโสด เดือนนี้จะเป็นเหมือนนักล่าสมบัติที่กำลังจะพบแผนที่นำไปสู่ขุมทรัพย์ที่แสนวิเศษ ความรักใหม่อาจจะมาถึงในรูปแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด เหมือนกับได้เจอหนังสือดีๆ ในร้านหนังสือเก่าที่แวะเข้าไปโดยบังเอิญ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกแตกต่างจากประเภทที่คุณเคยชอบ เช่น หากคุณเคยชอบคนเงียบๆ คราวนี้อาจจะตกหลุมรักคนที่ร่าเริงและชอบพูด หรือหากเคยชอบคนที่มีอาชีพเสถียร คราวนี้อาจจะหลงไหลในศิลปิน หรือนักเขียนที่มีความคิดสร้างสรรค์ โอกาสในการพบรักแท้จะเกิดขึ้นได้ในสถานที่ต่างๆ เช่น งานเลี้ยงของเพื่อน คลาสเรียนเสริมทักษะ ร้านกาแฟที่เคยไป หรือแม้แต่ในรถไฟฟ้าระหว่างการเดินทางไปทำงาน สัญญาณของความรักที่กำลังจะมาถึงคือ คุณจะรู้สึกกระตือรือร้น และมีพลังงานในการทำกิจกรรมใหม่ๆ เหมือนกับมีใครสักคนกำลังเรียกร้องให้คุณออกจากโซน comfort อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะทำให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้าเร็วเกินไป ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง เหมือนกับการดื่มไวน์ดีๆ ที่ต้องจิบเล็กจิบน้อยเพื่อให้ได้รสชาติที่แท้จริง สำหรับคนมีคู่สำหรับผู้ที่มีคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นเหมือนการเดินทางท่องเที่ยวไปยังเมืองใหม่ร่วมกัน มีทั้งความตื่นเต้นและความท้าทายที่ต้องผ่านไปด้วยกัน ความสัมพันธ์ของคุณจะก้าวเข้าสู่มิติใหม่ที่ลึกซึ้งกว่าเดิม คุณและคู่ครองจะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น เหมือนกับการอ่านหนังสือเล่มเดิม แต่เจอข้อความที่ไม่เคยสังเกตก่อน อาจจะมีการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน เช่น การวางแผนซื้อบ้าน การเตรียมตัวแต่งงาน หรือการมีลูก ช่วงแรกของเดือนอาจจะมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยเกิดขึ้น เช่น การเต้นรำคู่ที่ยังไม่ชินจังหวะของกันและกัน แต่เมื่อผ่านไปได้ ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้น อย่างเห็นได้ชัด ตัวอย่างเช่น อาจจะมีการทะเลาะกันเล็กน้อยเรื่องการใช้เงิน เพราะฝ่ายหนึ่งอยากซื้อของแพง แต่เมื่อนั่งคุยกันอย่างเข้าใจ ก็จะพบว่าจริงๆ แล้วทั้งคู่ต้องการสิ่งเดียวกัน คือความมั่นคงทางการเงิน กิจกรรมร่วมกันที่เหมาะสมในเดือนนี้คือการทำอะไรที่ท้าทายและสร้างสรรค์ เช่น เรียนทำอาหารร่วมกัน เที่ยวที่ใหม่ๆ ที่ไม่เคยไป หรือแม้แต่การประดิษฐ์ของใช้ในบ้านด้วยกัน สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความใกล้ชิด และสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน กลางเดือนจะเป็นช่วงที่โรแมนติกที่สุด เหมือนกับในภาพยนตร์รักที่มีฉากหวานใจ อาจจะมีการให้ของขวัญแปลกใจ การพาไปเที่ยวที่พิเศษ หรือการได้ยินคำพูดหวานๆที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ปลายเดือนอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจร่วมกัน เช่น การย้ายบ้าน การเปลี่ยนงาน หรือการวางแผนการเงินระยะยาว แต่ไม่ต้องกังวล เพราะคุณทั้งสองจะสามารถหาข้อสรุปที่ดีที่สุดได้ ถ้าให้กันและกันมีโอกาสแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดใจ โดยสรุปแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่วิเศษสำหรับชาวราศีเมษเหมือนกับเปิดหนังสือเล่มใหม่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าตื่นเต้น มีทั้งความท้าทายที่จะทำให้คุณเติบโต และรางวัลหวานใจที่รอคอยอยู่ ขอให้จำไว้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผลของมัน และคุณมีความแข็งแกร่งพอที่จะผ่านฟันไปได้ทุกอย่าง